สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ดูย่าพารดน้ำอีกแล้ว เมื่อเช้าก็รดแล้ว นี่ก็ฮอดตะเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ย แดดฮ้อนยายเอ้ย เศร้าแดดเศร้าแดดแน่เศร้าโฮมแน่ จักหน่อยละเป็นลมน้ำมืดแล้ววะหดแล้วหดอีกพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยจะแม่นละมันอีหลี
เป็นหมากก็ได้แบบบวชนี่
ฮะ
มาฟัง
บักบวบมันได้เป็นหมาก บักบวบก็ออกดอกละบ่ โอ้ มันยังต้นน้อยๆนั่นก็เป็นดอกละบ่ <laughs> โอ้ ย่าพาบอกว่าบักบวบเป็นดอกแล้วว่าสั่นใส่ล่ะ โอ้เป็นดอกนี่เลยละตัวละพะนะ บักบวบแม่พ่อแม่พี่น้อง ตอนก็บ่ได้สังเกตหดน้ำมื้อเช้านี่ ย่าพาหดน้ำสังเกตว่าออกดอกแล้วว่าสั่น
เป็นหมาก ข้างยังบ่พออยู่
เดี๋ยวมัน มื้อนี้ละสิไปเอาอันนั้นละมาซักนะ ไม้ไผ่นั่นละ กองอยู่นั่น ให้มันแดดอ่อนซะก่อนโอ้ยฮ้อนแดดหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดจ้าแดดจ้า เบิ่งหมักแตงหน่วยนี่ใหญ่ละแม่พ่อหย่ำแล้ว เบ๊ะ <laughs> หมักแตงหน่วยนี่พ่อหย่ำละ
รดน้ำได้ยังเป็นหน่วยใหญ่
มาเบิ่งหมักแตงพ่อแม่พี่น้องหน่วยนี่ พ่อหย่ำเลยแม่ เนี่ย ป้าออนว่าสิหดอันน้ำมื้อแลงนี่สิเอาอันขี้เถ้าเนาะค่ะเนาะมาหด มึงแน่หมักแตงหน่วยนี่พ่อหย่ำแล้วพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยดีใจมักแตงสิพ่อหย่ำพ่อตำแล้ว ใบมันเหลืองพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนมามื้อแลงป้าออนสิเอาอันขี้เถ้าเนาะค่ะเนาะ น้ำขี้เถ้าเนาะ ป้าออนก็แช่น้ำขี้เถ้าไว้แล้ว มื้อแลงสิมาหดว่าซั่น พวกแน่นอน เพลี้ยลง ใบหยิกใบเหลืองเขาแล้ว ป้าออนก็เห็นเพิ่นเฮ็ดในยูทูบเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าก็สิเฮ็ดคือเพิ่น ขี้เถ้า ขี้เถ้าแช่น้ำ กรองเอาน้ำขี้เถ้าแล้วก็มาหด ลูกแรกนะคะ แตงลูกแรก แตงหน่วยแรก สิพอหย่ำแล้ว โอ้ย หน่วยที่สองพี่ หน่วยที่สองพ่อแม่พี่น้อง อันนี้หน่วยที่สอง หยิกเลยแหม <laughs> หน่วยที่สองหยิกเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นน้อยๆ นั่นก็เป็นหน่วยแล้ว พู้น เบิ่งหญ้าพา โอ้ย มา มา มายาย มาพักแดด แดดอ่อนๆ ซะก่อน จักหน่อยละเป็นลมเป็นแล้งเด้ เออ จักแม่นสิไปอีหยังกะดอกกะเดี้ย มื้อเช้าข้อยก็หดแล้ว
ไม่ สะออนน้ำเลยเนาะ
โอ้ย สะออนน้ำว่าซั่น พ่อแม่พี่น้อง บัดสิเว้า ย่าพาเพิ่นสะออนน้ำ
บ่มีน้ำโคตร
พุ่นน่ะ เพิ่นสะออนน้ำว่าซั่น สะออนน้ำ บ่ห่วงเจ้าของ บ่เมื่อย บัดละผัดจ่มเมื่อย โอ้ย เมื่อยเด้ เมื่อยเด้ ว่าซั่นหา สู้ตั้งแต่เฮ็ดบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นละมันอีหลีอีหลอ แม่ลุงพลเนี่ยว่า โพดแล้ว โพดแล้ว กะโพดกะโพ มักโมมักแตง
น้ำอยู่ตอนมันก็เป็นหมากไว้นะ
พุ่นน่ะ ได้น้ำได้ตอนก็เป็นหมากไว้ละเนาะ เพิ่นว่า โอ้ เฮ็ดปานว่าสิอันเฮ็ดไปขายอะโลด เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะยายเอ้ย พอบ่ได้ซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นบัด 20 บาทก็น้อยเดียวนึงกินก็บ่อิ่ม ปลูกกินเองบัดนี้ เดี๋ยวพาคุณเอฟซีมาเลาะเบิ่งหมากแตง พุ้นน่ะ เสียงค้างโฮแล้วว่าซั่น เบิ่งหมากแตงพุ้นน่ะ อันนี้ก็แตงน้อย อันนี้ก็ได้ ดอกดกดก พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงป้าออนสิเอาอันน้ำขี้เถ้าหดพ่อแม่พี่น้อง นี่ ป้าออนแช่ไว้แล้ว แช่แล้วก็จะมาหดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย คุณเอฟซีคนใดอันฮู้จักว่าอันเฮ็ดจั่งใดให้หมากแตงจับ ให้หมากถั่วจับ มีวิธีจั่งใดก็กดเข้ามาบอกป้าออนหน่อยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งหมากแตง หน่วยหมากแตง กำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วย หน่วยหมากแตงพ่อแม่พี่น้อง
หลาย เปิดไปไว้ ต้องลองเป็นเล่นกับตาโคตร ตาโคตรมันเหลียวไว้
ว้าย ตาโคตร ตาโคตร ยังมื้อเช้าก็หดแล้วคุณยายเอ้ย ให้มันกินซะก่อนแน่
แรงแหละ
เบิ่งหมากแตงพุ่น เอฟซีเอ้ย โอ้ หมากแตงป้าออนดกขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย พุ่น เฮ็ดไปนำ <laughs> เกิบก็บ่ใส่ โพด โพดก็โพดก็โพด บักโมบักแตง แม่ผู้ใดน้อ แม่ผู้ใดน้อ แม่ลุงพลแน่ๆ เลย เออ เกิบก็บ่ใส่ เออ หดแล้วหดอีก ป้าออนก็ฮอดตั้งแต่กินข้าวเที่ยงอิ่มเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หมากแตงเริ่มเป็นหน่วยเป็นซ้อ ซ้อหน่วย ดกขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ ต้นนั้นก็ดกดก พุ่นนะ โอ้ ป้าคู่แล้วไปเอาสายยางมาแล้ว ป้าออนก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลเนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ